ดวงตกของคนดี อยู่ดีๆก็เหมือนมีงานเข้า งานงอกแบบไม่ทันตั้งตัว คนที่เคยดีรอบข้าง บางคนก็เปลี่ยนไป เหมือนช่วงเวลานั้น บุญคุณความดีที่เคยมีต่อกัน หายไปหมด ทำดีก็ไม่ขึ้น จะคิดอันใดก็ตีบตัน เหมือนมองไม่เห็นทางสว่าง มันมืดมัวไปหมด มรสุมชีวิตรอบตัวก็โหมกระหน่ำรุนแรง เจ้ากรรมนายเวรก็เล่นเอาเป็นเอาตายอย่างหนักหนาสาหัส สิ่งที่เป็นดวงใจเป็นยอดรักก็เหมือนมาหักอก ทำให้หมดสิ้นกำลังใจ ด้วยการพลัดพรากไปสู่สัมปรายภพ ด้วยการเดินจากลาไปจากชีวิตที่ทำให้หนักแรงหนักใจ มรสุมของคนดีล้วนมุ่งโจมตีใจคุณธรรมเป็นที่สุด เหมือนถ้าผ่านเหตุการณ์ตกต่ำเช่นนี้ไปได้ ชีวิตของเขาในชาตินี้และชาติหน้า จะเจริญอย่างยิ่งยวด ทั้งกรรมที่หนักหนาสาหัสทั้งหมด ก็จะสิ้นสุดในชาตินี้ ที่ได้ชดใช้ ชดเชย ยอมรับวีรกรรม การทำดีของเขาภายนอกที่ไม่ขึ้น เพราะต้องชะตากรรมเท่านั้น แต่ทุกๆขณะที่เขาไม่ยอมหยุดทำดีอย่างสม่ำเสมอ ความดีก็ได้บ่มเพาะภายในใจของเขา ให้กลับกลายเป็นวาสนาบารมีในที่สุด ดวงขึ้นของเธอ คนดีที่มีบุญบารมีมาก ช่วงเวลาใดที่บุญวาสนาบารมีส่งผล ถ้าคนนั้นเป็นคนดีมากอยู่แล้ว บุญวาสนาบารมีเก่าอุปถัมภ์ส่งผล บุญก็จะรักษาเขา ส่งเสริมเขา อุปถัมภ์เขา เกื้อกูลต่อเขา ให้เกิดความสุข ความเจริญ ความยินดี ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ความคิดก็จะกลายเป็นปัญญาอันยิ่งใหญ่ คิดมุ่งช่วยเหลืออนุเคราะห์เมตตา ปัญญาสรรพสิ่ง คำพูดก็สว่างไสว ทุกๆคำล้วนเป็นธรรมอันเป็นมงคล การกระทำแม้แต่เพียงเล็กน้อย ก็เป็นสิ่งสำคัญอันประเสริฐมากที่สุด เธอที่เกิดมามีบุญบารมีมาก เมื่อดวงบารมีก่อเกิดขึ้นในครั้งใด โลกหล้าล้วนสว่างไสว คนทั้งหลายล้วนซาบซึ้งกินใจ เทพยดาชั้นฟ้าก็แซ่ซ้องบอกกล่าว กันไปทั่วชั้นฟ้าดิน โดยอาจารย์ชัชวาล เพ่งวรรธนะ